ค่ะเด็กๆสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเห็นไหมกล่องอะไรจำได้ไหมคะ
อืม
กล่องวิเศษใช่ไหมคะพร้อมจะมาเปิดกล่องวิเศษกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะก่อนจะเปิดกล่องคุณครูมีคำถามหนึ่งคำถาม
ครับ
พร้อมจะตอบไหม
พร้อมแล้วครับ
เคยเห็นเขาเปิดขวดน้ำอัดลมไหมลูก
มันมันจะซ่า
เป็นไงนะครับ
มันจะซ่าเหมือนน้ำมันซ่าเหมือนน้ำโค้ก
มันจะซ่า มันซ่าเลยใช่ไหมคะอ่ะซ่าแล้วเวลาปักมันมีเสียงไหม
แล้วก็ ไม่มี
มีไหมครับ
มี
อ่ะมีเสียงเป็นไงคะ
ไม่เย็นนิดนึงครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพามาเปิด ดูซิว่าในกล่องวิเศษจะมีอะไรบ้างนะ คุณครูจะหยิบของออกมานะแล้วให้เด็กๆช่วยกันสังเกตนะคะอ่ะให้เด็กๆช่วยกันมอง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  อันนี้อะไรทราบไหมคะ
โซดา
โซดาเหรอรู้ได้ไงว่าเป็นโซดาครับ
หนูเคยกินกับน้ำแดงครับ
เคยกินกับน้ำแดงเหรอคะอ่ะ
แดงก็เคยกินกับน้ำแดง
อ่ะเด็กๆบอกเอาเป็นโซดาอ่ะคุณครูวางไว้ก่อนโซดา
แต่หนูไม่เคยกิน หนูเคยกิน เด็ก
แล้วอันนี้ล่ะครับ
น้ำ
น้ำน้ำเหมือนกันไหม
เปล่า ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะครับอ่ะแล้วถ้าดูอย่างเงี้ยเหมือนไหม
น้ำไม่เหมือน
อ๋ออันนี้เตี้ยกว่าอ๋อเตี้ยกว่า
มี ชุดว่า
ฝามันไม่เหมือนกัน
อ้วนเหมือนกันเลย
มีอีกคุณครูมีของเยอะแยะเลยวันนี้ อุ้ยอันนี้อะไรคะ
ที่สอง
ที่สองสองแล้วเป็นไงคะขยะ
มันมันจะโตขึ้น
มันจะโตขึ้นใช่ไหมคะอ่าอันนี้อะไรคะ
ถั่วพี่เช
ถั่ววิเศษเหรอใครอยากช่วยคุณครูบ้าง
หนู
โอ้อยากช่วยกันทุกคนเลยอ่ะจูมงยกมือก่อนอ่ะให้จูมง ถือไว้ น้องเฟิร์สเดี๋ยวน้องเฟิร์สเทน้ำใส่ในแก้วนี้นะครับอ่ะ อย่าให้หกนะลูกอ่ะคุณครูช่วยจับอ่ะทาเทเลย อ่าอีกนิดนึงอ่ะพอแล้ว
แล้วครับ
เรียบร้อยแล้วทีนี้คุณครูมีถั่ว ถั่วเขียวถ้าคุณครูเอาถั่วเขียวอันเนี้ย ใส่ลงไปในน้ำเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
พอ
มีฟองเหรอ แล้วเม็ดถั่วเขียวล่ะคะ มันจะอยู่ตรงไหนของของแก้ว
มันจะอยู่ที่
อยู่ที่ไหนคะ
ที่เหมือน
อยู่ตรงกลางใช่ไหมอ่ะใครอยากช่วยคุณครูใส่บ้าง
หนู
หนูยกมืออ่ะให้น้องบีบีบ้างนะ เมื่อกี้ทุกคนได้ลองทำดูแล้วอ่ะบีบีหยิบถั่วเขียวใส่ลงไปในแก้วนี้ให้คุณครูหน่อย เพื่อนๆ จูมงสังเกตก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูยกไปให้ไอดูฝั่งโน้นอ่ะหนูใส่ลงไป เห็นอะไรคะ เห็นอะไร เกิดอะไรขึ้นไหม
ไม่เกิด
ไม่เกิดอ่ะ ทีนี้ฝั่งนี้ดูแล้วนะ ต่อไปอ่ะคุณครูให้ให้ฝั่งนี้ดูบ้างนะอ่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
จะลอยขึ้น
อยู่ไหนคะ ถั่วเขียวอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตัวที่มันจะลอย
มันจะลอยลอยแล้วมันเป็นไงคะ ค่อยๆ
อย่าง
ตกลงไปข้างล่าง ทีนี้ คุณครูขอใส่เพิ่มนะ สังเกตนะอ่ะช่วยกันสังเกตช่วยกันมองนะ พอไหมคะ
ว่าครับ
ให้เยอะๆเลยครับ
เทเยอะๆเลยเหรอ พอไหมครับ
พอแล้วครับ
อ่ะพอแล้ว คุณครูปิดฝานะ
จะมีฟอง มีฟองอยู่
ปิดฝา ใครมองไม่เห็นมั่ง ถ้าใครมองไม่เห็นคุณครูมีแว่นขยาย
หนู
หนูโอยกกันหลายคนอ่ะให้ฝั่งนี้อันนึงอ่ะให้บีมก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวเราแบ่งกันนะครับอ่ะช่วยกันดูนี่คนที่อยู่ตรงกลางก็มองเลย
โอ้ยอยากได้เต็มเนี่ย หนูหนูหนูเคยดูที่ หนูเห็นตัวหนึ่งลอยมาข้างบน
อ่าบางเม็ดลอย บางเม็ดเป็นไงคะ
ลอย
บางเม็ดอยู่ข้างล่างใช่ไหมลูกอ่ะอยู่ข้างล่าง อ่า
อ้วนก็หาใหญ่
อ่า เห็นมันใหญ่เลยใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครู จะเขย่า เด็กๆเห็นอะไรคะ
ฟองขึ้นนิดเดียว
ฟองนิดเดียวแล้วเป็นไงคะ หายไปเลยใช่ไหมคะฟองแป๊บเดียวอ่ะทีนี้คุณครูเปลี่ยนใหม่ละ
มันก็ใหญ่
ต่อไปเราจะใช้ขวดนี้
ใหญ่ใหญ่ ที่กองใหญ่
ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
โซดา
เสียงโซดาเหรอ
เสียงมันแบบเป๊ปซี่เลยอ่ะ
คุณครู เดี๋ยวนี้คุณครูเทให้นะ อ่ะแล้วคุณครูรีบปิดฝา
มีฟองขึ้นมาแบบสไปซ์เลย
อ่ะเด็กๆเห็นอะไรบ้าง
ฟอง
เห็นฟอง ทีนี้คุณครูจะทำเหมือนเดิม อืมจะเอาถั่วเขียวเนี่ยใส่ลงไปครูใส่ก่อนนะ
ไป ไป
อ๋อเห็นอะไรไหมคะอ่ะดูซิสังเกตเห็นอะไร
ว้า ฟอง
เกิดฟองใช่ไหมลูก
มันมันจะมีฟองออกมา
มีฟองออกมาด้วยเป็นไงอ่ะ
มีฟองโซดา
ทีนี้คุณครูวางไว้ข้างๆกัน
ตอนไปล้างจานมันจะมี
เมื่อกี้อันนี้เป็นไงคะ แก้วแรกที่เราใส่เป็นไงคะ มีฟองไหมแก้วแรก ไม่มี อันนี้มีฟองไหมคะ
มี
มี ต่อไป คุณครูมีอีกกิจกรรมหนึ่งด้วย มีน้ำ มีแก้ว แล้วอันนี้อะไรคะ
น้ำโซดา ลอ
คุณครูทำเหมือนเดิม คุณครูเอาน้ำ ใส่แก้วใบที่หนึ่งพอเราใส่หลอดลงไปแล้วเรามองเป็นไง
เติมไป
มัน
มัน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 จะขาด
มันจะขาดเหรอ จริงไหมเดี๋ยวดูซิ
ขาดแล้วกลายเป็นอันใหญ่
อ่า มีแก้วหนึ่งคุณครูใส่น้ำขวดนี้
โซดา
อ่า เด็กๆบอกว่าเป็นโซดาใช่ไหมคะ อ่าลองดูซิ เห็นอะไรคะ เห็นอะไรคะ
ฟอง
ฟองอ่ะใส่หลอดดูซิ เห็นอะไรไหมครับ
เอาขึ้น
หลอดขึ้น เอ๊ะ หลอดมันขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
เอาเอาน้ำตัก
เด็กๆ ลองสังเกตเดี๋ยวคุณครูยกให้ดูอ่ะ ทีนี้เริ่มจากบีมบ้าง บีมดูที่หลอดสิครับ ที่หลอดมีอะไรอยู่
ฟอง
มีฟองติดอยู่ใช่ไหมลูกอ่ะเด็กๆคิดว่าทำไมหลอดถึงลอยขึ้นมาได้
ก็เขาลอยขึ้นมาเยอะ
อ่าเพราะมีฟองใช่ไหมคะ ฟองทำไมคะ เด็กสังเกตสังเกตนะ
ขึ้นมาเยอะ
ฟองจะจับที่ปลายหลอดเห็นไหมคะ เหมือนกับที่เกาะอยู่ที่เม็ดถั่วเมื่อกี้อ่ะแล้วก็เป็นไงคะ ค่อยๆช่วยกันช่วยกันเนี้ยทำให้ทำให้หลอดเป็นไงคะ ลอยขึ้นมาเนาะ วันนี้เป็นไงคะ สนุกไหม สนุกนะ เดี๋ยววันนี้เราหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมใหม่กันในวันต่อไป วันนี้จะไปแล้วต้องทำไงกันคะ
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โดยปกติเราจะมองไม่เห็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในขวดโซดาที่ปิดฝาไว้ แต่เมื่อเปิดฝาออกจะมีฟองแก๊สจำนวนมากลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ ฟองแก๊สนี้ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกอัดด้วยความดันสูงผ่านเข้าไปในน้ำเย็น และเมื่อเปิดฝาขวด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะลอยขึ้นจากน้ำโซดาไปสู่อากาศ ส่วนการใส่เมล็ดถั่วเขียวลงในน้ำโซดา ช่วงแรกเมล็ดถั่วเขียวจะจม แต่เมื่อมีแก๊สเกาะที่เมล็ดถั่วเขียวจำนวนมาก แก๊สก็จะพยุงเมล็ดถั่วเขียวขึ้นไปด้วย เมื่อถึงผิวหน้าของน้ำโซดา แก๊สบางส่วนหลุดไปในอากาศ ทำให้แรงที่พยุงเมล็ดถั่วเขียวมีน้อยเกินไป เมล็ดถั่วเขียวที่หนักกว่าน้ำโซดาจึงตกลงมาที่ก้นภาชนะ